ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตสีของเส้นพลาสติกกันนะคะ ที่มาวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบสามนะคะ วันจันทร์ที่สิบสามเดือนมิถุนายนนะคะ นี่ อันนี้ของมาแล้วก็จัดของด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะขอแจ้งให้ลูกค้าทุกท่านทราบนิดนึงนะคะ ว่าเราจะตัดรอบบินเร็วขึ้นนะคะ จากที่แต่ก่อนเคยตัดรอบบินสิบโมงนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัดรอบบินตั้งแต่ เช้าเลยนะคะ ก็คือแปดโมงนะคะ ใครโอนก่อนแปดโมงอาจจะได้จัดของภายในวันนั้นเลยก็ได้นะคะ อันนี้คือคนที่สั่งของมาวันนี้นะคะ โอนหลัง หลังแปดโมงนะคะ เราก็จะมาจัดของตอนกลางคืน เพราะว่าตอนนี้นะคะ ขนส่งเขาปิดรับนะคะ เร็วขึ้นนะคะ แต่ก่อนเขาปิดรับตอนบ่ายสองโมงนะคะ บ่ายสองโมง แต่ตอนนี้เขาปิดรับ ตอนสิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงตอนเที่ยง เพราะฉะนั้นเราต้องส่งของให้เร็วขึ้นนะคะ เราก็จะจัดของเร็วขึ้น ส่งของเราก็จะส่งของรถออกจากบ้านก็คือจะเป็นสิบโมงเช้านะคะ สิบโมงคือรถต้องออกส่งของแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ คือแจ้งให้ทุกคนทราบนะ อันนี้คือสั่งของมาวันนี้นะคะ ใครที่โอนหลังแปดโมงก็คือจัดส่งของให้วันที่สิบสี่นะคะ ก็คือนี่เลยกำลังจัดอยู่นะคะไปเราไปอัปเดตสีของเส้นพลาสติกที่มาวันนี้กันนะคะ
อันนี้ขาวขาว
เราจะอัปเดตสีของเส้นเล็กกันก่อนนะคะ เส้นขนาดหกมิลนะคะ หกมิลที่มาวันนี้นะคะ จะมีสีครีมนะคะ สีครีม สีแดงนะคะ แดงตัวนี้น่าจะเป็นแดงสดนะคะ ทุกคน แดงสดนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีเขียวสดนะคะ สีขาวนะคะ สีฟ้านะคะ เป็นฟ้าอ่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ฟ้าเข้มหมดนะคะ ไม่มีนะคะ สั่งได้มาเป็นฟ้าอ่อนนะคะ ฟ้าเข้มไม่มี แล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะคะ สีบอลทองนะคะ อ๋อ หกมิล โอเค หกมิลสีก็จะมีตามนี้นะคะ สีอื่นๆก็ยังเหลืออยู่นะคะ เช่น สีชมพูเข้มนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะ สีเทา สีเขียวขี้ม้านี่เหลือนิดเดียวนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ สีแดงช้ำก็ยังเหลืออยู่นะคะ สีเขียวตองก็ยังพอได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อเส้นพลาสติกและอุปกรณ์นะคะ สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ แอดไลน์ก็ได้นะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรกันอีกรอบนึงนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อเส้นพลาสติกนะคะ หนึ่งกิโลสามารถรวมได้สามสีนะคะ ใครที่อยากได้เป็นแบบม้วนๆแบบนี้ ก็คือม้วนละสองกิโลนะคะ ม้วนละสองกิโล สิบสองมิลที่มาวันนี้ก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ดูมือทุกคน
โอ้โห ทำมาหากินจริงๆ
ทำมาหากินทุกคนไปเติมเติมเติมฐานมานะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้ล้างมือเลย สีน้ำตาลนะคะ สีบานเย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงเข้มนะคะ สีส้มนะคะ สีส้มมาแล้วนะคะ หลังจากที่สีส้มขาดไปประมาณสามวันได้แล้วนะคะ สามสี่วันได้แล้วนะคะ สีส้มหมดไปนะคะ สีน้ำเงินนะคะ จะมีน้ำเงินขุ่นกับน้ำเงินใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินขุ่นนะคะ ทุกคน ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ขาวก็จะมีสองขาวนะทุกคน สีขาวขุ่นกับสีขาวใสนะคะ สวยทั้งสองแบบนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินใสนะคะ ตัวนี้น้ำเงินใส ตัวนี้จะเป็นส้มพีชนะคะ ส้มพีชหรือสีโอรสนั่นเองนะคะ นี่สีโอรสนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ สีเทา เทาอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ สีหวาย สีหวายมารอบนี้เข้มกว่างวดที่แล้วนิดนึงอยู่นะ
อืมงวดที่แล้วมาเหมือนสีแดงเลย
อืม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ทุกคน ฟ้าเข้ม สีฟ้าเข้มนะคะ สีชมพูอ่อน สีชมพูสดนะคะ ได้มาสามชมพูนะคะ ก็คือชมพูอ่อน ชมพูสด แล้วก็จะมีชมพูบานเย็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แดงก็จะมีสองแดงนะคะ คือแดงช้ำกับแดงสดนั่นเองนะคะ แดงจะมีสองแดง แล้วก็จะเป็นสีครีมนะคะ สีเขียวเราก็จะมีเขียวมะนาว เขียวสด เขียวตองนะคะ เขียวก็จะได้มาสามเขียว เขียวมะนาว เขียวมะนาวคือขาดไปเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ใครที่สั่งอาทิตย์ที่อาทิตย์นี้แหละ อาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่ อาทิตย์ที่แล้ว ก็จะได้เป็นเขียวตองแทนเขียวมะนาวไปนะคะ เพราะว่าเขียวมะนาวหมดนะคะ ตอนนี้มาแล้วใครที่อยากได้เขียวมะนาวก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ย้ำช่องทางการสั่งซื้อให้อีกรอบนึงนะคะ อ่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่ออัปเดตสีอัปเดตอะไรกันใหม่ๆนะคะ งวดนี้ไม่มีพิมพ์ลายนะคะ ไม่มีสามเลนก็จะมีพิมพ์ลายและสามเลนเก่าๆที่เรายังเหลืออยู่นะคะ นี่ อันนี้ก็แม่กับพี่สาวนะคะกำลังจัดงานนะคะ เตรียมส่งพรุ่งนี้นะคะ คือเราจะตัดรอบบินเร็วขึ้นนะคะสิบโมงคือเราลดออกแล้วนะคะ เราตัดยอดตัดบินก็คือเก้าโมงนะคะเก้าโมงเรายังจัดของโอ้ยแปดโมงนะคะแปดโมงเรายังจัดของอยู่นะคะแปดโมงถึงเก้าโมงแต่ว่าก็จะตัดรอบบินแปดโมงนั่นแหละเพราะว่าที่เหลือเราก็จะจัดของนะคะ จัดของเรื่อยๆจนถึงสิบโมงสิบโมงก็คือต้องแพ็คต้องส่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะที่ยังเหลืออยู่ก็จะมีพิมพ์ลายเดี๋ยวพามาดูนะคะ ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ทุกคนมุมนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มานะคะ เราจะถ่ายรูปสีพิมพ์ลายที่มีอยู่ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นลายไทยนะทุกคนลายไทยสีฟ้านะคะ หัวใจเกาหลีสีบานเย็นนะคะ นะคะ พิมพ์สำหรับพิมพ์ลายเนาะ ก็จะเป็นดอกนะคะ ก็จะเป็นดอกใหญ่นะคะ สีบานเย็นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นหัวใจเกาหลีสีฟ้า ตัวนี้น่าจะเหลือหนึ่งกิโลสุดท้ายนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครจองไว้แล้วหรือยังนะคะ ตัวนี้ต้องไปดูในบิลอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นลายนะคะ ลายเขียวนะคะ ลายไขว้ ลายไขว้สีเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีลายหัวใจสีน้ำตาลนะคะ จะมืดๆหน่อยนะทุกคน ก็จะเป็นลายดอกนะคะ ดอกใหญ่ ดอก ดอกเดียวกันนะคะ แต่เป็นสีน้ำตาล พื้นขาวเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ด้านไหน ก็จะเป็นดอกสีฟ้า นี่เห็นไหมคะ ดอกเดียวกันนะคะ แต่ก็ อ่ะ คนละสีนะคะ ก็จะดอกตัวนี้ก็จะมีสีน้ำตาล สีบานเย็น แล้วก็สีฟ้านะคะ ใครสนใจก็ทักกันมาได้ ตัวนี้ก็จะเป็นลายสีเขียวนะคะ พิมพ์ลายแล้วก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเป็นตัวไหนก็ลองทักทายกันเข้ามาดูได้นะคะ สำหรับตะกร้านะคะ ใครที่สนใจตะกร้าก็ลองทักมาได้นะคะ ตะกร้าเราก็ยังคงเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าฝาปิดนะคะที่ลูกค้า อ่าที่ว่าโดนเทนะคะ ตัวนั้นหมดไปแล้วนะคะ คือ เราลงคลิปนะคะ ปุ๊บนะคะ มีคนเห็นก็ ทักเข้ามาเลยก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุนร้านเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ ก็คือหมดภายในวันนั้นเลยนะคะ ทุกคน ห้าสิบใบ ไม่น่าเชื่อลูกค้าทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะ ห้าสิบใบหมดภายในวันเดียวเลยนะคะ หลังจากลงคลิปไป ไม่ถึงชั่วโมงนะ ทุกคนก็โทรกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ไม่พอกันด้วยซ้ำนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้อัปเดตกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อย
บายค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ